สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ ออมขี้เหล็กตำแตงแล้วก็ทอดเนื้อทอดปลาดุก มาแสบๆน้ำกันมาทุกคนเด้อ สบายดีพี่น้อง มากินข้าวน้ำแม่หมอนเด้อจ้า มามา กินข้าวน้ำกัน
เอาหามแป้งนี่
เอฟซี เบิร์ดทุกคนทั้งหน้าทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้
เอาได้เพิ่น
อ
อุ้มมาโหลดได้แม่มันยังบ่ได้เหยียบดิ
ตำหมักแตง ออมขี้เหล็ก
อาบน้ำให้ลูกสาวเพิ่น
ไปซื้อสำเร็จรูปมา
พ่อ พ่อ
มาในแม่ขิง
บ่กินโลด
ตั้มย่ำใดแล้ว
ไม่อยากบอก
ง่อยตั้มย่ำใด
ข้อกินข้าว
ครับแม่
มาแม่
จะต้องบอกว่าข้อกินเหล้าอ่ะสิจะเอิ้นกินข้าวข้อกินเหล้าป้าเธอยิ้มเฟยเฟย
เออ
ใจหุ่มๆเลยล่ะ
ดีใจหุ่มหุ่ม
ซื้อมาเผื่อซุมเจ้าเนี่ยฉัน เขาก็บ่ซื้อร้ายปะเนี่ยซ้ำ
เออกินรสแม่เจ้าแซ่บ
ไม่ต้องเออแม่คัดขาวให้ให้มันขาว มันสะอาดรู้ไหมคะ มามือมา
อันนี้นี่คือไปกินนะอีแม่
แล้วเขาออมสัญญาณ มาแม่มาแม่มากินนี่
โอ้ยแต่แม่ตาผมดีครับเงาๆอยู่
ออมขี้เหล็กใส่หนังเลยนี่แซ่บๆไอ้หมักแตงก็แซ่บ
มาค่ะแพ้นะ
แต่ที่ที่
ยืนอยู่นี่ยืนก่อนนะแม่เช็ดให้ เช็ดผมก่อนเช็ดผมก่อนให้แห้ง
น้ำบดับกว่าจะค่ำหนึ่ง เป็นดี
จะเบิ่งบ่ล่ะหน้าตาผม
โอ้รอแล้ว
เบื่อนเลย
เฮ้ยเย็นเลย
ไปเบิดแล้ว
อืม ก็ว่ารอแล้ว แล้วแม่หมอเราก็ยังย่องว่าหน้าตารอกันขันเศร้าเราได้เนาะแม่เนาะ
เอานี่นี่คือบ่
เออ
อืม
ครับ สวัสดีครับ
กินกิน อืม
อ่าที่แม่ได้หยังมากินหลายอย่างอยู่เด้ครับ
ตำหมักแตงออมขี้เหล็กปิ้งปลา
ครับ อืม
ทอดเนื้อ
ของแซ่บ
ครับ กินกันเด้อครับพี่น้อง
อืมกินตัว
บ่าวคั่วกับหน้าตาคันได้เบิกบานปานใดครับ
อืม
เอามาแม่ลิลี่
กินอะไรพูด
โอ้ยอารมณ์ดีแท้เนาะเป็นยังไง
อืม
กินแกงเห็ดเกลือเอาอิ่มบ่
อารมณ์ดีได้โดนมาได้ถือฝ่ามือเขาสิหัวบ่เนาะ
เป็นผู้สังหาร
ถือฝ่ามือสังหารน่ะสิหัวอารมณ์ดีบ่เนาะ แล้วกินเงินนะ
ยืนตัวจะเข้าแม่จะพาไป
อืมปิ้งชิ้นอย่างแซ่บเลยนี่นี่
แซ่บตำหมักแตงก็แซ่บ
ครับ
น้ำขี้เล็กก็แซ่บ
โอ้ยแม่ขี้กองยาอันเอาพ่ออยู่หันได้ขี้กองยานะมันยัง แม่ขี้กองยาแม่
น้ำสนาง
เอาไป
อืม
เอานมมาเนี่ย
อารมณ์ดี พ่ออีลูกไปเนี้ยกินเด้อมันเด้อ พ่อจะทำกับข้าวอีหลานมึงที่อยู่แล้วลูก โอ้ไม่เป็นไร <laughs> บ่เบิ่งเนาะโอ้ยเนาะ เบิ่งแน่น่ะย่ำหมุนหมอนน่ะ
เมนูยามมื้อเช้านะแม่เนาะแม่นบ่
อืม
ครับ
หมุนดุยหมอนก็ไปถึงหัวเตียง
อาแกงอันนี้ก็แซ่บครับพี่น้อง
นี่หมองเดียวขาย ผมกันซื้อ
เนาะ
รถกระจอดซื้อ
ครับ
หมุนดุยกินเบาเห็นไหม
อืม
ว่าเอานี้มาเป่าให้ลูกอันนี้มันเปียกว่ะก็ยังหา นี่เสียบอยู่นี่เลยเป่าอยู่นี่เลยคอยเป่าก็ได้เดี๋ยวมาไป เอาตัวนี้ไปเป่าก็ได้เดี๋ยวมา
แคมทางเนี่ยขายแคมทาง
เป่าให้เขาตลอด
ครับ
ตัวตลาดคำมะฮวนน่ะ
ว่า หม้องใดคือผมคือคันได้เคยเห็นจักเทื่อ
มา
จ่ายตลาดไปหน่อยหนึ่ง
โอ้
เปิดเป่าแล้วก็เปิดเปิดเปิดตัวนี้
ตลาดบ่มีหยัง
ครับ
เอาไปทางเด็ดลุง เรื่องหยัง
อ้าหยังเอื้อ ดังไฟไหม้อีกเด้อสิไปต้มเพี้ย
เนื้อผัก
ครับ
กินกับหมกแดง
หัวนี่ได้แห้ง อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อน
แกงผักขี้เหล็กพี่น้องแซ่บอยู่ครับ
เอาดีๆเอาดีๆลูกไม่ได้แห้ง
เขาบ่ใส่ดอกผักใส่ดอกผักบัวนะ
ครับ
ใส่ดอกผักบัวแซ่บนะ
อืม
ใส่ดอกผักบัวใส่ใบกระเทียม
ครับ
ก้มหัวลงก้มหัวลงเดี๋ยวอีกนิดนะอีกนิดนะ เอาพอ
ครับแม่
นี่เอาปลา
เอาใส่กางเกงไป บึ้นบึ้นบึ้น
จักตูเท่าไรปะจ๊ะ ไหลรวมร้อยหกสิบ
สามสี่อย่าง เนื้อก็แพงเนาะแม่
หนึ่งสองสามสี่อย่างร้อยหกสิบ
ครับ ครับ เลี้ยงน้อยก็เฝ้าบ้าน คนขี่ผ่านมันก็เห่าครับ
ควรจำเมื่อกี้
ครับ มันมาไหว้ตะปูคือได้บ่แม่
กินเนอะกินให้อิ่ม
ครับ อืม อยู่ปาก
ไปลงมาเลย เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะ
งานไม่มน
บอก มันยังเช้าไป
ทำไมลิลลี่ปฏิเสธได้วันนี้
ลิลลี่กินแต่เช้าแล้ว
ปกติสายกินนะลิลลี่
เพราะลิลลี่กินแต่เช้า
กินแกงเห็ดเด้
เช็คเรตติ้ง
กินแกงเห็ดเหลือหมดเช้า
โอ้ไฟเลยแบบไฟ
อย่ายึกอย่าบีบร้ายหนานะ
อืมมันบีบหนาเท่าหนาเพิ่นสิพัง
อืม หนาดำหนายังเลยจะหน่อย
เพิ่นยังเป็นเด็กน้อย
หมักยิกหมักบีบ
เดี๋ยวกับบ่สวยเป็นผู้สาว
คอยจะบ่เคยบีบคิ้วเด้อ คิ้วขึ้นเช้าตะกี้ก็ขึ้นดอกตุ่มสองตุ่ม
พักอันนี้ฮะเก็บเอาไปพัดน้ำมันหอยแชบๆเลย แมลง
เอาพี่น้อง วันนี้เมียกันสิแซ่บๆเออครับคือบทสดตำบักแตงเผ็ดๆจักบาทยังว่าพอ่
งั้นนะแม่มากิน ตำมักแตงก็แซ บๆเลย
เออลิ้นเบิ่นว่า
มันได้เศร้าโพดครับ
เออ
สดอยู่
เออ
แซ่บครับแกงผักขี้เหล็กก็แซ่บ
เอา ตาพี่น้องแล้วบัดนี้
นะ
มาเลยครับ
คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้
ครับสวัสดีครับ
อ บาย